ก็กลับมาพบกับรายการ Up Skill for Teacher อีกครั้งหนึ่งนะครับก็วันนี้ก็จะมาสอนว่าจะใช้งาน Zoom ไงให้หน้าตาเราใสนะครับ bling bling เลยนะครับผมแบบว่ามี Virtual Effect ต่างๆ เข้ามาเพิ่มเติมนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะทำยังไงนะครับกับการใช้ฟังก์ชัน Virtual Background แล้วก็ Filter นะครับผมในโปรแกรม Zoom นะครับ ไปดูกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็จะเห็นหน้าจอผมใช่ไหมครับ อยู่ใน คลิปแล้วนะครับ ผมเรามาตั้งค่ากันก่อนว่าตอนนี้เป็นหน้าจอแบบสดๆเลยนะครับ ที่ยังไม่ได้ใช้อะไรแต่เรามี Virtual Background คือเป็นฉากทะเลนะครับ แล้วก็จะเที่ยวทริปได้นะครับ ในช่วงนี้ที่โควิดเราไปไหนไม่ได้เนาะ อยากได้รูปภาพที่ไหนก็ให้เลือกมาได้เลยครับ ว่าจะไปเที่ยวประเทศไหนสถานที่ไหนก็ให้เลือกมาได้เลยเนาะเดี๋ยวเรามาตั้งค่ากันก่อนนะครับ คลิกที่คำสั่งว่า Video Setting ก่อน จะตั้งค่าอะไรบ้างคือ ตรงนี้ เราต้องตั้งค่าให้เป็นเวอร์ชันแบบ รูปภาพแบบ HD นะครับเขาก็จะคมชัดมากขึ้นนะครับ บางคนแบบว่ากล้องเราสวยนะ แต่พอออกซูมจริงๆมันเบลอๆยังไงไม่รู้เนาะก็ให้ตั้งค่า HD ก่อนตรงนี้นะครับ เสร็จแล้ว ให้เรามาเลือกที่ Touch นะครับ Touch up my appearance นะครับผมก็คือเป็นการ ตั้งค่าทำให้หน้าเราเนียนมากขึ้นนะครับผมเนี่ยก็ปรับได้นะครับ อยากเนียนอีกก็ลากไปทางขวานะครับหน้าก็จะเนียนๆนะครับ ไร้ริ้วรอยนะครับ โดยไม่ต้องใช้เครื่องสำอางเนาะ นะครับหรือว่า Auto Adjust นะครับ Adjust for low light ก็คือเป็นการเพิ่มแสงนะครับสำหรับคนที่อยู่แสงน้อยนะครับ เพิ่มเยอะจัดก็น่าจะขาวขนาดนี้เลยนะครับ ผมก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ Auto ก็ได้ Auto ไว้คือจะแบบปรับตามแสงที่มีนะครับ ว่าถ้าแสงน้อยก็จะเพิ่มแสงให้เรานะครับ แต่เมื่อกี้คือแสง over ก็จะแบบขาวมันเหมือนการเพิ่มแสงเยอะๆนะครับ ต่อไปเราตั้งค่าตรงส่วนของกล้องเสร็จแล้วเรามาดูในส่วนของ Virtual Background กันดีกว่านะครับ Virtual Background คือก็เป็นฉากจำลองนั่นเองนะครับผมสำหรับ Virtual Background คือก็เป็นการจำลองว่าเราไปอยู่ในสถานที่ต่างๆ โดยที่เราไม่ต้องไปจริง หรือเรียกว่าเที่ยวทริปนั่นเองนะครับผมอยากไปอยู่ที่ไหนก็ไปหารูปไปหาวิดีโอ ที่นั้นๆมาไว้ในเครื่องเราแล้วก็ browse เข้ามาสู่โปรแกรม Zoom เราได้นะครับ ไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ Background and Filter นะครับจะมี 2 ช่องคือ Virtual Background กับ Video Effect นะครับเรามาดูฝั่งซ้ายก่อนนะครับ Virtual Background ค่า default ที่เขาตั้งมาให้จะมีฉากประมาณนี้ครับ None ก็คือไม่มีฉากข้างหลังเลยนะครับ อย่างผมเห็นเป็นฉากสีเขียวใช่ไหมครับ ถ้าเลือกคำว่า blur นะครับ ก็จะเป็นการเบลอฉากหลังออกนะครับ เช่นอาจจะ มีฉากข้างหลังที่ไม่ค่อยสวยงามของรกรุงรังนะครับ ผมก็สามารถใช้คำว่า blur ได้ ก็จะเป็นการเบลอฉากข้างหลัง ก็จะโฟกัสเฉพาะตัวของเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่เขามีให้จะเป็นฉากต่างประเทศนะครับผมนะครับ หรือฉากทุ่งหญ้านะครับ <laughs> ก็เลือกได้เลยนะครับ อันนี้คือเขามีให้ใช่ไหมครับ แต่เราสามารถ browse มาเพิ่มได้นะครับ หรือไปอยู่นอกโลกเลยก็ได้นะครับ ผมส่งตัวเองไปอยู่นอกโลกนะครับ ฉากวิดีโอทำได้ไหมทำได้นะครับ เหมือนตัวอย่างเราจะ browse ไฟล์วิดีโอขึ้นมาได้เลย และเราจะ browse ไฟล์เข้ามายังไงนะครับ ที่เป็นของ Virtual Background กดคำสั่งบวกครับ add image or video ก็เลือกได้เลย ไปหาไฟล์ของเรานะครับผม ไปหาสิ่งที่เรามีนะครับ เช่นอันนี้นะครับผมตัวอย่างเลือกไปแล้วเราก็กด open นะครับปุ๊บก็จะมาอยู่ที่เครื่องของเรานะครับ เราสามารถลบได้ตลอดนะครับ กดกากบาทนี่คือเป็นการลบได้กด delete ครับบางทีเราหา Virtual Background มาเยอะมาก อาจจะรกนะครับ ก็ให้เลือกอันที่ใช้กับไม่ใช้เนาะแล้วตรงนี้คือส่วนของ Virtual Background เสร็จแล้ว เราสามารถมาแต่งเติมหน้าเราได้อีกนะครับ ในส่วนของ Studio Effect นะครับ กดปุ๊บขึ้นมาแล้วนะครับผม ใครมีคิ้วไม่มีคิ้วนะครับ ช่วงเพิ่งกลับมาจากมาบวชนะครับ <laughs> ไปบวชมานะครับผมคิ้วหายนะครับ ผมหายก็มาเติมคิ้วได้นะครับ นี่ลองให้ดูนะครับ กดหนึ่งทีปุ๊บคิ้วขึ้นแล้วโหหนาเนี่ยก็ออกไปเที่ยวงานงิ้วกันคิ้วมาหรือเปล่า <laughs> เติมได้เลยนะครับ ผมอยากได้คิ้วแบบไหนก็เติมได้ ปรับสีได้ด้วยนะครับ ผมเลือกสีของคิ้วได้นะครับ makeup แบบว่า virtual ครับไม่ต้องแต่งหน้าจริงก็หน้าสวยได้นะครับ กด none กลับมาเหมือนเดิมก่อน ผมไม่ใส่คิ้วละนอกจากคิ้วมีอะไรบ้างครับ มีส่วนของขออนุญาตขยายนะครับ หนวดใช่ไหมครับหนวดนะครับปุ๊บ <laughs> จากหน้าอ่อนกว่าวัยนะครับ ก็เป็นคนแก่ขึ้นมาได้นะครับเอฟเฟกของซูมนะครับ ก็สามารถเลือกได้นะครับปุ๊บตานะครับ ตา หนวดเหมือนเดิมนะครับ หมวดมีด้านล่างเหมือนมีไฟเล็กๆนะครับ ผม ก็ปรับสีได้เหมือนกันนะครับ คนจะมีหนวดสีอื่นไหมอะก็มีแค่ดำกับน้ำตาลแล้วก็เทามั้งเนาะ <laughs> คงไม่มีสีอื่นนะครับอ๋อไม่เป็นไรนะผมกลับมาไม่มีหนวดเหมือนเดิมดีกว่านะครับ ดูแก่ไปเลยนะครับโอเคนะกดนอนเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปปากนะครับ ไม่ได้เติมลิปมานะครับลิปหมดนะครับ ออกไปเซเว่นไม่ได้ไปซื้อของข้างนอกบ้านไม่ได้ครับ ช่วงโควิดนะครับ ก็เติมลิปที่ปากได้เลยนะครับ ผมปากยังไม่แดงไม่มีแรงเดินก็กดเลยครับแดงขึ้นมาแล้วนะครับ เริ่มแดงแล้วนะครับ แดงไม่พออีกนะครับ opacity เพิ่มความเข้มเข้าไปอีกนะครับปากเป็นปากนะครับ ไปได้งานงิ้วมาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ <laughs> สีไม่ถูกใจนะครับ มี palette สีเพิ่มอีกครับ กดตรงนี้นะครับผมปุ๊บเลือกสีได้เลยนะครับผมเอาสีฟ้าทาปากสีฟ้าออกงานอะไรเนาะน่าจะ fashion week นะภาพแล้วเนี่ยopacity มันบางไปนะครับ เติมขึ้นมาอีกนะครับ เร่งขึ้นมาปุ๊บปุ๊บโอ้โห ปากสีฟ้าก็มาครับงานนี้ <laughs> ปังไม่ไหวแล้วครับ แต่งหน้าไม่เป็นก็งานแต่งเป็นงานนี้แหละครับเนี่ยโอ้โหก็สามารถใช้ฟังก์ชันการแต่งหน้านะครับ แบบทิปๆนะครับ โดยไม่ต้องใช้เครื่องสำอางได้เลยนะครับ ไม่ต้องเปลืองเครื่องสำอางไม่เปลืองตังค์แม้แต่บาทเดียวนะครับผมต่อไปในส่วนของ video effect นะครับ ผมมีอะไรนะครับ ไปดูกันนะครับ ตรงนี้เป็นการเพิ่ม Filter นะครับ video filter เนาะเหมือนที่เราใช้พวกโปรแกรม Line นะครับ Instagram นะครับ ที่เราใช้แบบช่วงเราวิดีโอคอลกับเพื่อนเนาะก็สามารถใช้ตรงนี้ได้นะครับอยากจะใส่แว่นนะครับดูก่อนมีแว่นให้ดูนะครับใส่แว่นปุ๊บ ดาราฮ่องกงนะครับ ก็มานะครับ ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะครับ <laughs> อยากว่าได้แบลแบลแบลนะครับแบลแบล คนอะไร <laughs> มีต้นไม้ขึ้นบนหัวก็มีนะ <laughs> ก็สามารถเลือกใช้งานได้นะครับ อยากได้แบลแบบไหนก็เลือกได้เต็มที่อยากจะเป็นหน้าหมูนะ ไม่เคยเล่นนะครับ ลองเล่นวันนี้ก็วันนี้แหละ <laughs> ช่วงนี้โควิดทิปนะครับ อยู่คนเดียวก็ต้องใส่แมสใช่ไหมครับ ใส่แมสให้กับตัวเองหน่อยนะครับ แมสแบบทางการแพทย์นะครับ สีเขียวเลยนะครับ เนี่ยไม่ต้องหาซื้อนะครับ รู้สึกว่ามีอีกแบบหนึ่งเป็นสีขาวนะครับ N95 ก็มานะครับโอ้โห หายใจไม่ออกกันเลยทีเดียวครับตอนนี้ <laughs> N95 นะครับผม ใครอยากจะใส่กรอบให้กับ หน้าตาของเราเหมือนอยู่ในกรอบรูปภาพก็สามารถทำได้นะครับ หนวดแบบคิ้วๆเมื่อกี้ไม่สวยนะครับหนวดแบบฟิงเกิลก็มานะครับ หิวเลยนะครับ ฟิงเกิลมาแล้วครับแบบนี้ ฟิงเกิลต้องเข้าแล้วครับสปอนเซอร์ครับเข้าได้แล้วนะครับ เดี๋ยว add รูปขึ้นด้วยนะครับ ก็สามารถไปเลือกใช้ฟังก์ชันต่างๆ โอ้โห นี่คือไม่รู้ว่าเป็นดอกไม้กดคลิกไปนะเนี่ย <laughs> เราเลือกได้เลยว่าเราอยากได้แบบไหนนะครับ ก็สามารถตั้งค่าเพิ่มเติมได้นะครับ ก็อย่าลืมกลับไปลองใช้กันนะครับ ว่าใช้ซูมยังไงให้ดูคิ้วๆนะครับผมแต่งหน้าให้สวย ได้นะครับ ผ่าน ฟังก์ชัน Virtual Background หรือว่า Virtual Filter ในของ Zoom ได้เลยนะครับผมก็อย่าลืมกลับไปทบทวนความรู้ที่ได้เรียนในวันนี้ครับ แล้วก็นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อการจัดการประชุมของเราหรือว่าการเรียนการสอนของเราให้ดีขึ้นนะครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับที่ตั้งใจรับชมรับฟังกันตั้งแต่ต้นคลิปจนจบเลยนะครับผมแล้วก็ขอ ให้ทุกคนมีความสุขนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ EP หน้ากับรายการ Up Skill for Teacher นะครับ สวัสดีครับ